พี่นนท์กับน้องลิณ Channel
ไปบ้านบอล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 
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่นนท์กับน้องลิณพามาเที่ยวบ้านบอลกันนะครับ บ้านบอลเนี่ยก็จะอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ในโซน Bigc นะครับน้องๆ ไปดูนะครับเขาก็จะมีบริการใส่รองเท้าให้กับน้องๆด้วย อันนี้ค่าเข้านะครับคนละ 90 บาทเท่านั้น ก็จะเล่นได้เนี่ย1ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อ 1 คน นี่เดี๋ยวไปดูพี่นนท์กันนะครับ กับน้องลิณไปลุยเลโก้กันก่อนเลย เขาก็จะมีเลโก้ให้หลายแบบเลยนะครับ น้องๆโอ้ยมีรถมีหลายตัวเลยก็จะเสริมสร้างจินตนาการให้กับน้องๆได้อีกนะครับ โอ้ยแล้วก็มีสไลเดอร์ตรงกลางด้วย ก็ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่นี่เขาก็จะมีจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆด้วย ให้เด็กใส่หมวกแล้วก็ร่วมกิจกรรม แล้วก็แจกของรางวัลให้กับน้องๆนะครับ นี่อันนี้เป็นส่วนของบ้านบอลนะครับ ตัวบ้านบอลเนี่ยก็มีสีสันน่าเล่นสำหรับเด็กๆมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอ๋อ น้องลินค่ะน้องลินโอ้ยน้องลินน้องลินอยู่หน้าสุดเลยค่ะ โอ้ยน้องลินคนเก่ง แต่ไม่รู้ว่าน้องลินจะร่วมกิจกรรมกับเขาได้นานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยังไงดีนะคะคุณพ่อ คุณพ่อคะ ไปน้องลินเข้าแถวนะครับน้องลิน เดี๋ยวได้ร่วมกิจกรรมกับพี่ๆเอ๊ะข้างๆนั่นใครเนี่ยพี่นนท์เหรอโอ้ พี่นนท์เล่นอะไรเนี่ย ข้างๆอ่ะก็จะเป็นเราปล่อยปลานะครับแล้วก็ตกปลาอยู่ในบ่อนั้นนะครับจะเป็นแม่เหล็ก อ้าวเด็กๆย้ายไปเล่นบ้านบอลกันแล้วโอ๊ยโอ๊ยขอน้องลินเล่นด้วยค่ะขอน้องลินเล่นด้วยค่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับเด็กๆก็จะใส่บอลเข้าไปแล้วก็จะพ่นลงมาด้านบนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูน้องลินเล่นกันนะครับ ที่นี่เด็กๆก็จะเล่นแบบมีความสุขกันมากเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ พาน้องไปเที่ยวเล่นวันเสาร์อาทิตย์กันได้เลยนะครับ เอ๊ะพี่นนท์หายไปไหนนะ พี่นนท์หายไปไหนนะคะ น้องลินเห็นพี่นนท์ไหมคะ พี่นนท์ไปไหนนะ มีน้องลินเล่นอยู่คนเดียวเองค่ะ อ้าวพี่นนท์มาช่วยเล่นแล้วโอ้พี่นนท์เล่นใหญ่เลยโอ้โอ้พี่นนท์มาแล้วค่ะน้องลินดีใจมากเลยโอ้ โหน้องลินดูสิน้องลินดูสิใส่แบบนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวมันจะมีลูกบอลหล่นมาด้านบนนะครับ นี่จะเป็นท่อแบบนี้นะครับน้องๆ โอ้ พี่นนท์ไม่รอน้องลินด้วยเลย ใส่ยังไงนะคะพี่นนท์ เขาก็จะมีหลายโซนนะครับน้องๆ นี่ น้องลินขอขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ก่อนนะคะพี่นนท์โอ้ยน้องลินปีนเก่งมากเลยค่ะ โอ้เราไปดูสิน้องลินน่ะจะปีนได้เก่งแค่ไหน อันนี้เขาก็จะเป็นเบาะนิ่มๆนะครับ น้องๆก็อย่างพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถพาเด็กๆไปเลยไม่ต้องกลัวเจ็บเข่านะครับเอ๊ะน้องลินสไลด์แล้วสไลด์แล้ว เอ๊ะ อ้าว น้องลินหายไปไหน น้องลินหายไปไหน เอ๊ะ น้องลินน้องลินอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหน เอ๊ะพี่นนท์เห็นน้องลินไหมครับเนี่ย เอ๊ะ น้องลินไปไหนครับ น้องลินน้องลิน น้องลินกลับมาแล้วโอ้ยแสดงว่าปีนย้อนกลับมาจากสไลเดอร์อันเก่านะครับ ไปแล้วฟิวเร็วมากเลยครับน้องลินโอ้ยแล้วเขาก็จะมีพี่ๆคอยรับน้องๆจากด้านบนลงมาด้านล่างด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวอันตรายขอน้องลินเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องลินสนุกมากเลยค่ะพี่นนท์ลงมาแล้วโอ้โหพี่นนท์สไลด์มาเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ยน้องลินติดใจขออีกรอบนึงครับพ่ออุ้ย ลื่นแต่ไม่เจ็บค่ะคุณพ่อ ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ให้น้องลินไปด้วยสิคะ และแล้วพี่นนท์ก็ กลับมาเล่นเลโก้อีกรอบนึงนะครับ แสดง สนุกมากเลยเพราะว่าเลโก้เนี่ยเป็นรถ แล้วก็มีให้ต่อมากมายหลายแบบเลยนะครับน้องๆโอ้น้องลินน้องลินขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกรอบแล้วนี่เป็นรอบที่3แล้วก็สายไลท์ลงมานะครับ โอ้ย น่าแต่ไม่ค่อยเจ็บตูดนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะน้องลินอ๋อน้องลินไปเล่นกับพี่นนท์ต่อแล้วนะครับ โอ้ โอ้น้องลินก็เอาเก้าอี้มานั่งเล่นด้วยนะครับ เอ้าเพื่อนๆ <laughs> น้องลินแย่งเก้าอี้พี่นนท์อ้าวไปหยิบเก้าอี้พี่นนท์มาได้ไงคะน้องลินโอ้ยพี่นนท์น่ะตกเก้าอี้เลยครับเพื่อนๆ ไปดูนะครับพี่นนท์ตั้งใจเล่นมากเลย นี่ตั้งใจต่อกันนะครับพี่นนท์กับน้องลิน โอ้ยเอ๊ะพี่นนท์สนใจอะไรเห็นอะไรครับเห็นอะไรครับ นั่นไง พี่นนท์ไปเล่นปลาอีกแล้วไปตกปลาน้องลินก็ไปดูด้วยนะครับ ทำอะไรครับพี่นนท์ ตกปลายังไงสอนน้องลินหน่อยค่ะ นี่นะครับน้องลินต้องทำอย่างนี้นะโอ้ยน้องลินย้ายมาเล่นม้าหมุนแล้วครับ ส่วนพี่นนท์น่ะเหรอพี่นนท์เนี่ยก็อยู่ด้านในไงครับเพื่อนๆน้องลินน่ะขอออกมาก่อนนี่พี่นนท์ยังเพลิดเพลินอยู่กับการตกปลาของเขาอยู่เลยนะครับ นี่ต้องเป็นนัก fishing แน่เลย โอ้ my god มาแล้วครับพ่อ เดี๋ยวลินมาตีกบดีกว่าค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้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 เอ้ย พ่อช่วยลินดูหน่อยค่ะอุ้ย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 ตรงไหนนะตรงไหนนะคะ ตุบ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  แล้วเราก็มาสู่การ battle ถ้าเกิดว่า ตัววงกลมนะครับเข้าช่องใครเนี่ยแสดงว่าฝั่งตรงข้ามจะได้1คะแนน แสดงแล้วพี่นนท์ก็มาหยอดตู้ เรามาเริ่มจับ รางวัลกับตุ๊กตากันเลยนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันนะครับว่าพี่นนท์เนี่ยจะได้ไหมครับ โอ้ยใจร้อนมากเลยครับพี่นนท์ เรียบร้อยครับ1ฟาวไปแล้ว อันนี้นะพี่นนท์น่าจะไม่แมทนะครับพี่นนท์เนี่ยต้องมาเล่นแบบนี้ดีกว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะสนุกกับพี่นนท์มากกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมยิงอวกาศนะครับเพื่อนๆโอ้ยถ้าเรายิงเข้าเป้าเนี่ยก็จะมีเม็ด ลาวาออกมาจากภูเขาไฟอันน้อย ต้องไปดูความแม่นของพี่นนท์นะครับ โอ้พี่นนท์แม่นมากเลยครับเพื่อนๆนี่มีลาวาออกมาเต็มเลยโอ้โห พี่นนท์เล็งเข้าครับเล็งเข้าครับ เล็งเข้าครับ มาดูน้องลินน้องลินทำอะไรคะ กำลังขับเครื่องบินค่ะคุณพ่อ โอ้ยเครื่องบินน้อยเครื่องบินแองเจิลนะคะของน้องลินเอง นี่ของน้องลินเนี่ยโชว์โปรมากเลยขับเครื่องบินมือเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าน้องลินเนี่ยยิงตรงใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยตัวแผ่นป้ายเนี่ยก็จะพับลง ก็จะฝึกทักษะการยิงของเด็กเข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆอ้าว พี่นนท์ทำอะไรคะ พี่นนท์ก็มาเล่นเกม กดยิงตุ๊กตา นี่พี่นนท์ก็กดใหญ่เลยกดตุ๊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 ด พ่อทำไมยิงไม่โดนสักที โอ้น้องลินแม่นมากเริ่มแม่นขึ้นเริ่มแม่นขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ยเก่งมากเลยค่ะน้องลิน ยังไงก็สำหรับ Skippy Land นะครับ น้องๆลองแวะเข้ามานะครับก็มีของเล่นให้กับน้องๆเนี่ยหลากหลายมากมายเลยนะครับ นี่ก็จะมีทั้งบ้านบอลแล้วก็มีของเล่นนะครับที่หยอดเหรียญก็ผู้ปกครองก็มาคอยดูได้นะครับแบบนี้นะครับย่าหยุดก็คอยดูแลพี่นนท์ตลอดเลย เย้ พี่นนท์ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากติดตามพี่นนท์กับน้องลินด้วยนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บายบายทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้พี่นนท์กับน้องลินด้วยนะครับ